สวัสดีครับ ผมเอิร์ธ P Care นะครับ ขอต้อนรับสมาชิกจากกลุ่ม Haval อีกหนึ่งท่านนะครับ Haval คันนี้เลือกแพ็กเกจเคลือบกราฟีน high gloss ดูแลหลังการขาย ห้า ปี แล้วก็พ่นเคลือบกันสนิมช่วงล่าง ดูแลหลังการขาย ห้า ปีเช่นกันนะครับ เดี๋ยวไปดูงานพ่นกันสนิมกันก่อนนะครับ ว่าก่อนเคลือบจะเป็นยังไง ไปครับ นี่นะครับจุดแรกคือจุดบริเวณดุมล้อด้านหลังนะครับ จะมีทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกเลยนะครับ ยังมีสนิมเขรอะอยู่นะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นบริเวณซุ้มล้อนะครับ ตรงนี้จะเห็นได้ว่าพ่นมาแค่รอยต่อรอยเชื่อมพวกนี้นะครับ เก็บงานมายังไม่เรียบร้อยเดี๋ยวตรงนี้เราจะล้างทำความสะอาดแล้วก็พ่นให้ใหม่เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ มาดูจุดต่อไปกันเลยนะครับ นี่นะครับเขาจะพ่นมาแค่บริเวณรอยต่อรอยเชื่อมนะครับพ่นเลอะด้วยคันนี้ตรงนี้ก็จะพ่นแค่รอยต่อเหมือนกันนะฮะนั่นรอยเชื่อมสังเกตเห็นได้ชัดๆเลยนะครับนี่บริเวณรอยรอยเชื่อมตรงนี้นะครับ นี่ก็อีกจุดหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าเกือบจะทั้งคันเลยนะครับพ่นมาไม่ทั่วพ่นแค่รอยต่อรอยเชื่อมแทบจะทั้งคัน แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการให้ใหม่เอาให้สวยงามแล้วก็ปกป้องได้อย่างแท้จริงไปชมผลงานกันครับไปครับ เสร็จเรียบร้อยกันแล้วนะครับสำหรับงานพ่นเคลือบกันสนิมช่วงล่างเดี๋ยวไปดูผลงานกันครับไปครับนี่นะครับจุดที่เราดูตอนแรกนะครับตอนแรกที่ยังมีสนิมอยู่ตอนนี้เก็บงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับจุดต่อไปเป็นบริเวณดุมล้อด้านหลังนะครับนี่ครับตอนแรกยังเก็บไม่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เก็บให้เรียบร้อยแล้วนะครับจุดต่อไปเป็นบริเวณซุ้มล้อนะครับตอนแรกยังเก็บให้ไม่เรียบร้อยตอนนี้ผมได้พ่นเก็บใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมไปดูงานข้างล่างกันครับนี่นะครับบริเวณรอยต่อที่ตอนแรกเก็บมาแค่นิดเดียวนะครับตอนนี้พ่นให้ทั้งหมดแล้วแล้วก็ในส่วนของบริเวณท่อไม่ได้พ่นเนี่ยเราจะหาพลาสติกมาคลุมไว้ก่อนนะครับจุดต่อไปก็จะมีจุดตรงนี้นะครับที่ยังไม่ได้พ่นตอนแรกตอนนี้คือพ่นเก็บให้เรียบร้อยสวยงามหมดแล้วนะครับ เอาละครับหลังจากที่พ่นเคลือบกันสนิมช่วงล่างเสร็จวันนี้เราจะทำการเคลือบกราฟีนและที่สำคัญเราจะทำการปรับผิวเปลือกส้มนะครับหรือการเตรียมผิวแบบ mirror finish ในช่วงเช้านะครับช่วงบ่ายจะเป็นการเคลือบกราฟีนนี่นะครับคือพื้นผิวเดิมจากโรงงานซึ่งเป็นพื้นผิวก่อนที่เราจะปรับผิวเปลือกส้มนะครับหรือการเตรียมผิวแบบ mirror finish เราจะทำการเตรียมผิวตรงนี้ให้สวยเสียก่อนนะครับถึงจะทำการเคลือบถ้าเราไม่เตรียมผิวก่อนที่จะเคลือบเนี่ยเราก็จะได้พื้นผิวเดิมจากโรงงานซึ่งก็จะแทบจะไม่ต่างเลยจากเดิมเลยนะครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำงานกันครับไปครับ ตอนนี้เราได้ทำการเตรียมผิวแล้วก็เคลือบกราฟีนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไปดูกันนะครับว่าผลงานจะออกมาสวยงามแล้วก็แตกต่างจากเดิมขนาดไหนไปดูกันครับนี่นะครับความแตกต่างที่เกิดขึ้นนะครับบริเวณฝากระโปรงรถยนต์นะครับจะเห็นได้ว่าหลังจากที่เราเตรียมผิวแล้วก็เคลือบเสร็จจะมีความคมและเงากว่าเดิมนะครับ หากท่านใดต้องการเพิ่มความเงางามและการปกป้องสีรถยนต์นะครับตอนนี้แพ็กเกจกราฟีนเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับแถมฟิล์มกันรอยกันสะเก็ดหินฝากระโปรงหรือพ่นเคลือบกันสนิมช่วงล่างหรือเลือกรับเป็นส่วนลด ห้าพัน บาทครับแล้วก็แพ็กเกจเรซิ่นตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษแถมฟิล์มกันรอยกันสะเก็ดหินชุดหน้านะครับก็จะมีฝากระโปรงกันชนหน้าไฟหน้าหรือเลือกรับส่วนลด หนึ่งหมื่น บาทสำหรับท่านใดที่สนใจติดต่อเข้ามาทางเพจหรือโทรมาตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับโทรกิ้งเดียวรู้เรื่องเช่นเคยครับสวัสดีครับ